สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ส้มจะเปลี่ยนบรรยากาศชวนน้องๆมาทำบลอนดี้กันบ้างนะคะ บราวนี่เราทำมาเยอะละ วันนี้เปลี่ยนมาทำบลอนดี้กันบ้าง บลอนดี้ตัวนี้นะคะ เป็นบลอนดี้ช็อกโกแลตชิพนะคะ แต่งหน้าด้วย นูเทลล่าค่ะ รสชาติอร่อย เข้มข้นแล้วก็ไม่หวานมากนะคะ พร้อมแล้วเรามาลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมของบลอนดี้ช็อกโกแลตชิพนูเทลล่าของเราในวันนี้นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ แป้งพี่ส้มใช้เป็นแป้งเค้กนะคะ ผงฟูเกลือป่นค่ะ ร่อนรวมกันพักไว้ก่อนนะคะ ไวท์ช็อกโกแลตค่ะ ไข่ไก่ค่ะใช้2ฟอง พี่ส้มใช้เบอร์1นะคะ เนยสดค่ะ กลิ่นวานิลา น้ำตาลทรายค่ะ นูเทลล่า และก็ช็อกโกแลตชิพนะคะ พร้อมแล้วเรามาลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับถาดในวันนี้ค่ะ พี่ส้มใช้เป็นถาด 10 คูณ 10 นะคะ หรือใครจะใช้เป็น9คูณ9ก็ได้นะคะ ถ้า8คูณ8ก็ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าขนมจะสูงนะคะ แล้วก็ต้องเพิ่มเวลาอบอีกประมาณ 5-8 นาทีนะคะ ไปวอร์มเตานะคะ อุณหภูมิ 170 องศาค่ะ ไฟบนไฟล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ ถาดทาเนยปูกระดาษแล้วก็ทาเนยทับไว้นะคะ เนยเป็นเนยขาวนะคะ เนยสดนะคะ ใส่ในแก้วไว้นะคะ แก้วอันนี้เวฟได้นะคะ จากนั้น เติมไวท์ช็อกลงไปเลยนะคะ เราจะเวฟเขานะคะ จนเขาละลายค่ะ ความร้อนสูงสุดนะคะ ประมาณ 3 นาทีค่ะ แต่พี่ส้มจะเวฟรอบละ 1 นาทีนะคะ แล้วเอาออกมาคนค่ะ จนกว่าเขาจะละลายหมดนะ หากใครไม่มีไมโครเวฟให้น้องเอาไปตุ๋นนะคะ หลังจากที่เราเวฟแล้วค่ะ อันนี้เราจะพักให้เขาอุ่นนะคะ เตรียมโถตีนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ จากนั้นตามด้วยไข่แล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ เราจะตีเขาความเร็วสูงสุดนะคะ ให้ไข่ขึ้นฟูค่ะ ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ ใส่ ไวท์ช็อกโกแลตที่เราละลายไว้ค่ะ ลงไปเลยนะคะ เราจะตีเขาต่อนะคะ จนเขาเข้ากันค่ะ จากนั้นเราจะใส่ของแห้งนะคะ ลงไปเลยค่ะ ตีความเร็วต่ำนะคะ จนเขาเข้ากัน ปาดอ่างนะคะ เราจะเติมช็อกโกแลตชิพลงไปค่ะ ช็อกโกแลตชิพนะคะ เราจะใส่ทีเดียวทั้งหมดหรือว่าจะแบ่งครึ่งไว้ก็ได้นะคะ อีกครึ่งหนึ่งไว้แต่งหน้าก็ได้นะคะ ตีแค่พอเข้ากันแค่นั้นนะคะ แป๊บเดียว ตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีนึงนะคะ ส่วนผสมจะข้นๆหนืดๆแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเทลงถาดเลยนะคะ เกลี่ยหน้าขนมนะคะ ให้เท่ากันทั้งถาดนะคะ นูเทลล่าพี่ส้มจะใส่เป็นผงบีบแบบนี้นะคะ แล้วก็บีบเขานะคะ ปริมาณตามใจชอบของเราเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราใช้เป็นไม้ปลายแหลมไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ตะเกียบอะไรก็ได้นะคะที่เรามีค่ะ นำมาแต่งหน้าเขาอะค่ะ วนๆเขานิดนึงนะคะ เขาสวยงามแบบนี้นะคะ หากใครชอบถั่วหรือว่าอยากแต่งหน้าช็อกชิพเพิ่มก็สามารถทำได้นะคะ หรือว่าเราจะนำไปเข้าอบเลยก็ได้นะคะ ตามใจชอบเราเลยนะคะ ตรงนี้ พี่ส้มจะแต่งด้วยช็อกชิพเพิ่มนะคะ อันนี้เปลี่ยนเป็นช็อกซังแทนนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นช็อกชิพก็ได้นะคะ โรยเข้าไปตามใจชอบเลยค่ะ นำขนมไปเข้าอบนะคะ ประมาณ 22-25 นาทีค่ะ ขึ้นกับเตาอบของแต่ละบ้านด้วยนะคะ ขนมสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวนำเขาออกจากเตาได้เลยค่ะ เราจะพักขนมจนเขาเย็นสนิทนะคะ จากนั้นค่ะนำแช่ตู้เย็นนะคะ อย่างน้อย 3 ชั่วโมงค่ะ เราค่อยมาตัดชิ้นกันนะคะ หลังจากที่เราแช่เย็นประมาณ 3 ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็นำเขาออกมาตัดได้เลยนะคะ การตัดนะคะ น้องสามารถตัดได้ตามขนาดที่ต้องการได้เลยนะคะ ตามใจชอบนะคะ อย่างเช่น จะตัดแบบบราวนี่ก็ได้ หรือว่าจะตัดแบบอื่นๆ ก็ขึ้นอยู่กับการใส่กล่องของเรานะคะ สำหรับกล่องในวันนี้ค่ะ พี่ส้มจะใช้เป็นกล่องสี่หลุมแบบนี้นะคะ แต่เป็นชิ้นเล็กๆ ขนาดประมาณ 4.5 คูณ 4.5 เซนนะคะ จัดใส่กล่องกันนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ขนมอร่อยนะคะ รสชาติไม่หวานจัดนะคะ และสามารถเก็บได้นานนะคะ เก็บในตู้เย็นนะคะ เก็บได้ประมาณ 15 วันนะคะ เก็บนอกตู้เย็นเก็บได้ประมาณ 5 วันนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับรับชมในเมนูถัดไปพี่ส้มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ